สวัสดีทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้ <laughs> ก็จะพามาดูหวยลาวพัฒนาเนาะเมื่อคืนลาวพัฒนาออกไปที่ศูนย์สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์เนาะก็อืมยังไง ต้องขออภัยที่ตัวเจาะ สูตรตัวเจาะไม่เข้านะ เลขไม่น่าหลุดให้เจ็ดสี่เก้าก็เข้าไปที่เลขสี่ตัวเดียวเนาะเลขเจ็ดกับเก้าไม่มาเลย ผมชอบสี่นะสี่กับเจ็ดนะรอบที่ผ่านมาตัวเดียวให้เลขเจ็ดพลาดนะรอบนี้พลาดจริงๆก็บอกแล้วว่าตัดสินใจอะไรดีระหว่างสี่กับเจ็ดก็จะให้สี่แต่ชอบเจ็ดไม่มาเออเจ็ดไม่มานะ ระหว่างสี่กับเจ็ดผมตัดสินใจนาทีสุดท้ายว่าเลือกอะไรดีเอาเลือกนี้ก็แล้วกันสองเจ็ดสี่ไม่มาอุตส่าห์เน้นสี่กับเจ็ด สี่เจ็ดตัวเดียวไม่มาเข้ามาที่ศูนย์สี่แทน แต่เลขนี้สิบหน่วยบนล่างนะมีเข้านะสิบหน่วยบนล่างเข้าสองตัวเลยนะสูตรนี้ที่ผมลงลงเป็นครั้งแรกให้ดูนะสี่กับแปดมาชอบมาบนเจ็ดเก้านี่หลุดเลขในตารางก็พลาดเนาะเข้าแค่เลขสี่กับเลขแปดสองตัว นอกนั้นไม่มีตัวจับคู่ได้เลย ติดบนมีสี่มาหลักร้อยอ่ะก็จะมีสูตรนี้ที่เข้ามาอ้าวสูตรนี้มันไม่ชนกันปกติมันชนกันต้องกลายเป็นตัวเด่นกลายเป็นมาแปดกับสี่แทน <laughs> อ่ะโอเคก็มาดูสูตรนี้แทนดีกว่าสูตรนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเอาสูตรเด่นลาวพัฒนาไปไปดูกันก่อนเนาะสูตรนี้เดินยาวเดินดีมาตลอดนะที่ผมบอกไว้ว่าเดินดีมาได้แค่สองตัวจับวิ่งลูดบนล่างได้นะที่ออกนี่ที่เข้าเก้าเนี่ยเข้าล่างศูนย์เนี่ยมาล่างมาร้อยบนด้วยสองก็จะมาที่ล่างเนี่ยโอเคเก้าสองมาหลักร้อยด้วยสามกับสี่เขาออกไปที่เลขสามนี่ได้เลขสามเลขศูนย์ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเอาลูดจับลูดไม่พลาดนะครับถ้าลูดนี่โอเคเลยนะลูดหรือใครชอบวิ่งก็แล้วแต่นะสี่เนี่ยเข้าไปที่แปดสี่เนี่ยล่าสุดก็คือแปดกับเก้าอ่าที่ผมลงให้เป็นคลิปแรกก่อนที่จะมาเจาะนะก็คือได้แปดกับเก้าไปนะเข้าไปที่เลขแปดนะเลขแปดเดินต่อเนื่องนะครับผมยังไม่สะดุดรอบนี้ผมจัดชุดนี้ให้ก่อนเลยเผื่อใครจะชอบแบบรูดรูดหรือวิ่งนะอ่าผมให้แปดกับเก้างวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เลขแปดเต็มๆนะครับสูตรนี้ สูตรนี้ไม่ยุ่งไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> โอเคมาดูวิธีการนะก็นำต่อจากนี้เลยอ่ะเด่นวิ่งลูดลาวพัฒนางวดวันศุกร์นี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนอ้าวเหมือนสูตรนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมวางประมาณนี้ออกไปที่ศูนย์สี่ศูนย์สี่แปดศูนย์เนาะเอาเข้าไปที่เลขแปดออกแปดศูนย์เข้าบน อ่ะ รอบนี้จะใช้ตำแหน่งนี้นะเหมือนกันนะ นี่ ตำแหน่งหลักแสนบวกด้วยร้อยบนศูนย์บวกสี่ จะได้เด่นสองตัววิ่งรูดรอบนี้นะใครชอบแบบนี้ศูนย์บวกสี่จะได้ สี่ กับห้า สี่กับห้าตัวไหนจะมา ถ้าไม่สี่ก็ห้านี่แหละสองตัวนี้ ลองนำไปดูกันก่อนเผื่อใครชอบ แนวทางแบบวิ่งรูดนะ สี่กับห้า วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบ เจ็ด พฤศจิกาเอ้ยตุลาคม หกหก สองตัวก็คือสี่กับห้า อ่ะ จับบนล่าง สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็แล้วกัน ลองนำตัวนี้ไปดูกันก่อนนะครับ สองตัวแค่นั้น ถ้าใครชอบ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีกับการเสี่ยงโชคครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ สี่